ของเก่า นี่ตูนมันเข้ารางสองแล้วมองหุ่นไม่อยากวิ่งเลย เข้ารอลีกแล้วมองหุ่นไม่อยากวิ่งเลย
<laughs>
ยังไง
ที่นี่สถานีบ้านโป่งขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถด่วนพิเศษ ที่สลางนั่งปรับอากาศขบวนที่ 40 หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง สุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐม ศาลายา บางบำรุงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านจงเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
ไม่ได้ฮะ